แต่ว่ามึงเจอคนใจดีเนี่ยกูเจอคนใจดำอ่ะ
อ๋อ ทำไม
เจอคนใจดำเออ เป็นไงมีปัญหาพ่อกูนั่นตกมอเตอร์ไซค์
อ๋อ
ทีนี้พ่อเจ็บไม่รู้ทำไงกูจะพาพ่อไปโรงพยาบาลไร่ขิง พอดีเดินเดินไปเจอคนแก่นั่งถอนหญ้าหน้าบ้านกูถามว่าลุงครับโรงพยาบาลไร่ขิงไปทางไหนนั่งเฉยไม่พูด เห็นว่าเราไม่ใช่คนพื้นที่ ถามหลายครั้งไม่พูดกูตีด้วยไม้ต้น ลุงนั้นหัวแตก ไปตีคนแก่ทำไมไม่กูวางแผนกูคิดว่าแกหัวแตกแล้ว เดี๋ยวแกจะได้ขับมอเตอร์ไซค์แล้วกูตามแกไปด้วยแกจะต้องไปโรงพยาบาลแน่ พ่อจะได้ไปหาหมอ ถึงไหมถึงโรงพยาบาลโรงพัก ไอ้ตาแก่นั่นก็ทนเจ็บกูจะไปแจ้งความก่อน มันพ่อกูยังติดอยู่เลยเนาะ ใจแข็งลุง
มึงกูมีช้อยผู้ชายมาให้เลือก
เอาว่ามา
ระหว่างคนรวยกับคนดังมึงเลือกอะไร
ทำไมไม่มีช้อยคนดีมึงเห็นกูเป็นคนยังไงเนี่ยเอาใหม่
อ่ะเอาใหม่นะ
อ่ะ
ระหว่างคนดีคนรวย
คนรวย
กูกูยังถามไม่จบเอออืมคือมันไม่ได้เลือกยากเท่าไหร่
ได้แฟนครั้งแรกจำได้ไหมว่าอายุเท่าไหร่ ได้คนแรกใช่ไหมคะ ค่ะ ตอนนั้นอยู่มหนึ่งค่ะ ขึ้นมหนึ่งนี้ได้ผัวเลย ค่ะ ตาย ไม่ตายแล้วมหนึ่ง ไม่ตาย
แย่งแต่เรื่องไม่เป็นเรื่อง
ไม่เป็นเรื่องปรไอ้แก้วเปิดรูเปิดตาให้มันกว้างๆเปิดสมองให้มันโล่งๆกำลังเท สมองมันเอาไว้คิดไม่จะมาตู้ในนักอ้วที่มึงว่ากูเล่นการพนันนั่นก็ใช่ไหมกูเล่นเพื่อสังคมเฮ้กูเล่นงานซบเล่นเพื่อนเจ้าภาพเฮ้คุณแก้วผู้มีคุณธรรมโปรดแสบตึงโบ้นายบ้านเราที่เสียยิกคนเล่นไปเล่นไอ้โลกูอยากจะบอกให้มึง ว่าคนใหญ่คนโตเขาไปเล่นบอลคาสิโนแต่เมืองนอกว้าย แล้วตื้อไตไอ้พี่นี่กับรัฐบาลตื้อแก่ไต
ไม่ใช่กูตื้อไอ้ตองเออแต่ว่าก็เป็นผู้นำอย่าที่มึงไปอคติกับรัฐบาล
กูไม่อยากกติทุกเรื่องอ่าสิ่งไหนที่ผู้นำทำดีกูว่าดีสิ่งไหนไม่ดีก็ต้องตีแพ้อ่าเรื่องไหนไม่ถูกต้องกูแช่แล้วกูแช่แช่แช่
พี่เลิกกับแฟนพี่ทำไมอ่ะ
แม่ให้เลิก
ทำไมอ่ะ
แม่บอกว่ามันเป็นผู้หญิงกลางคืน
เป็นผู้หญิงกลางคืนแล้วมันผิดตรงไหนอ่ะ
กลางวันมันเป็นผู้ชาย
มึงเห็นรถกูเปล่า
เออกูลงไปช่วยฮะ
จอยรถพลิก ไอ้ไรวะ รถเปล่าว่ารถพลิก
รถตุกเปล่านี่แต่ว่ารถพลิก
เอารถพลิกมาตุกเปล่า
ไม่ใช่เอารถพลิกมาตุกเปล่าอะรถตุกเปล่ามันพลิก
อ๋อตุกตั้งเปล่าตั้งพลิก
ไอ้ไร ตุกแต่เปล่านี่ไม่พลิกนี่
เฮ้ยมารถพลิก
คือว่ารถมันพลิกกันรถตุกเปล่าพลิกแล้วเปล่าปานตั้งโดน
ซึ่งพลิกอยู่ในชอบ
ไอ้ชอบน้อย
ไม่หนอเปล่าปานล่ะ
ไอ้ไรมึงไม่เข้าใจเลยคือว่าปันเลยอุบัติเหตุมันก็จะไม่กวางคุยรถนะ
ใช่อ่ะ
คนมันตกนั่นมันเรนตึงในรถกันนั่นนั่นเปล่าเต็มรถ
อย่าพลิกอ่ะ
มาไม่พลิก
มันอะไรมึงว่ารถพลิกแล้ว
คือ
น้อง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  นี่น้องคนใต้ไหมนี่
คนใต้ไหนเอาเล่พลือบ้าไม่เลยเล่าตึนคนใต้
มาแล้วหน้าโยมมันคนใต้เลยนี่
เออไหนผมเกิดกรุงเทพ
เกิดไหนวะ
กรุงเทพ
ปีว่าน้องคนใต้นี่
ไม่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 ใช่คนใต้
หน้าเหมือนเลยอ่ะคนใต้
บ้าไม่ตึนว่าผมคนใต้ผมเกิดกรุงเทพ
อือคนใต้
คนใต้ไหนเอาเล่พลือ
แล้วน้องคนใต้นี่
ตันเล่ตรงไหนตันเล่ตรงไหนนี่ตันเล่ตรงไหน
นี่
ผมเกิดกรุงเทพ
ปีว่าต้องคนใต้ตรงนี้
อ้าวโปรโปรเต้นยังมาเลยครับผมโปรโปรกันปานนั้นเล่ได้พลือเราคนใต้
แล้วคนใต้อย่างยกเลยลาวเหยียดแม่อ๋อบาเลย
เราเด็กกรุงเทพ เกิดกรุงเทพ จัดตึงก็จัดตึงก็เลย
ป้าป้า
วันก่อนติดคุกไม่ใช่เหรอติดโดยเหตุบังเอิญผมไม่ได้เล่นทีตำรวจจับเฉยๆไม่เล่นแล้วก็จะจับได้ไงก็กูยอมรับว่ากูจะไปเล่นไพ่แต่พอดีไปถึงเจ้าของบ่อนเขาบอกว่าขาเต็ม เขาบอกว่านอนก่อนเดี๋ยวขาขาดค่อยปลุกเอง ทีนี้กูก็นอนพอนอนทีนี้กูหลับพอหลับตำรวจมาไล่พวกเล่นไพ่วิ่งหมดเหลือแต่กูนอนอยู่คนเดียว ตำรวจมาถึงกูหลับหลับแกมาถึงสะกิดแล้วแกถามลุงลุงเล่นไพ่หรือเปล่าเนี่ยมึงว่าไงว่าเล่นครับอ้าว แล้วไปบอกเขาทำไมนึกว่าเขาขาดขาแล้ว กูไม่ทันมองกูนึกว่าเจ้าของบ้าน อ้าวดันเป็นตำรวจมึงคิดดู
ผู้ชายคนนี้เป็นคนดีค่ะ
ครับผม
เหล้าไม่กิน
ครับผม
เมียไม่มี บ้านก็ไม่มี รถก็ไม่มี ที่สุดแล้วอนาคตก็ไม่มีเช่นกันค่ะ
ถามหน่อย
เออ
จังหวัดไหนที่เป็นหนี้มากที่สุด
เอ่ออุดร ผิดจังหวัดอะไร
พัทลุง
พัทลุงยังไง
เอ้าเพราะติดตรัง
ฟ้าหลังฝนย่อม
ถนนเปียก
ของอร่อยส่วนใหญ่ติดมัน
คิดดูละกันหุ่นอย่างฉันจะอร่อยขนาดไหน
ออกกำลังกายวันละนิด
แค่คิดก็เหนื่อยแล้ว
ชีวิตไม่แน่นอนแต่
ถ้ามีหมอนนอนแน่ๆ
เนื้อคู่อ่ะไม่ว่าง
ถ้าเนื้อย่างได้ทั้งวัน
ถึงผมจะสั้นแต่
สันหลังยาวนะ
การเงินน่ะติดดิน
การกินอติดดาว
สับรางไม่ไหว
สับไพ่สู้ตาย
อย่าเรียกขี้เหล้า
ให้เรียกคนเหงาที่คอแห้ง
แต่ฉันแรงตรงๆไม่ใช่ว่าแรงจำนวนแหละเตรียมโยเอ็นไก่มันเอ็นนำเตเรียนเนี่ย มันเอื้อนไปเลยจังหวะ เอ้ยออกไก่
จังแล้ว แปลกแปลกไม่เอาแล้วพวก
ครานเนี่ย โยกันไม่ไหวเนี่ย อันขึ้นวันก่อนได้พวกแก โยโย่กันไก่ออกนวดเด็ด กลางหน้าเนี่ย
นวดก้อย
ค่ะ ไม่เอาแต่เบื่อ ลำบาก เป็นว่า
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาเลยคนมาจีบลุยพอบาดูว่าเป็นไง เป็นจ้างวิทยุโฆษณา ปฏิญาณไว้แล้วว่าตาเหลือกับพวกเนี่ยก็โยแต่สวนไม่ยอมเอาเคยยอมต้นปะนั้น
ยอมต้น
ค่ะ
เหลือกันน่าจะว่า
ไอ้กวนเตียง
อ่า ต้นจังแล้ว
พี่เป็นคนที่ไหนครับ
คนอีสานครับ
อย่างตีลังกา
เปลี่ยนเบิบ
ตกใจ
เตือนยบ
อะไร
เหียง
อะไรกันนักกันหนา
เหียงกระดอกกระเดีย
เดิน
ยาง
เดินเฉียว
ยางฮะ
เดินชน
ยางตำ
ส้มตำ
สมชน
คนบ้านเรานี่แปลก ทำบุญยี่สิบบาทขอให้ถูกลอตเตอรี่สองใบ ป้า ไม่มันจะได้ไงทำบุญยี่สิบ ใจถูกลอตเตอรี่สี่ล้านมันจะได้เหรอ จริงเออ อย่างนี้คนสมัยนี้บางคนฉลาด บนซื้อหวยให้ถูกหวยนะหลวงพ่อหนูจะจุดประทัดถวาย ไม่รู้เจ้ามือมันบนว่าไงให้หนูอย่าให้ใครถูกนะวันนี้หนูถวายหัวหมู ถ้ากูเป็นพระมึงคิดดูสิกู เหรอเออกูจะ กูจะฉันหัวหมูหรือจะหนวกหูลูกประทัด ก็เป็นความจริงเออ
ในแหละก็ดิ ไอ้ไรก็กอดมันดอกแก่เลย ใจเอียดจังอ่ะก็เกิน
ปีนี้มันติดแรงกัน ไม่ค่อยจะเลื่อนเติบโต
นะน้อง
ค่ะพี่ทอง พี่ทองทำไมไม่พูดกับน้องอะคะ
พี่ต้องแรงไม่ตันอยากจะคุยกับเตอร์แต่ว่าปกติบางทีพี่ต้องกับเบลอๆนั่นเตอร์นะอย่าตื้อพี่ต้องหรอกนะ
ค่ะ
ครับผม กันสวย
ค่ะ
ต่อจากไปไหมน้องไปเที่ยวเดอะมอลล์กัน
ไปไหนนะคะ
ไปเดอะมอลล์
พี่ทองอย่าพาน้องเลยค่ะ
ครับผม ถ้าน้องไปพี่ต้องป้าน้องนะ
ค่ะ
ครับ
ไปกันสองคนนะคะ
ครับน้องไม่ต้องเรื่องเลยอยู่กับพี่ตองสบายใจ นะน้อง
ค่ะพี่ทอง
กับผม กันไง
ค่ะ
มองตาพี่ตองที่ว่าความรักมันมีแค่ไหน
พ่อไม่อยู่น้องไม่อยู่กับใครนอกจากพี่ทองนะคะ
กับผม กันไง
ค่ะ
ครับ นะน้อง
ค่ะ
กับผม
พี่ทองนี่พูดเพราะ
เอาเราดิใต้ห้องเลยล่ะ นักอุ้ย
มีเพื่อนเป็นตำรวจอยู่คนนึงแนะนำให้รู้จักเอาไหม
ไม่เอาอยากได้ช่างไฟ
ทำไมล่ะ
ตำรวจอะได้แค่จับช่างไฟอะได้ทั้งจับทั้งดูด
ตอนนั้นฉันเขียนป้ายติดหน้าบ้านว่าใครต้องการจะเป็นผัวฉันต้องมีคุณสมบัติสามประการ หนึ่งไม่ตบไม่ตีเมียสองไม่หนีเมียไปเที่ยวนอกบ้านสามเรื่องบนเตียงต้องแข็งแรง ประกาศสองวันวันที่สามมาเคาะประตูปังปังปังเปิดประตูดูได้สามประการเหมือนที่คิดประการแรกก็ไม่ตบไม่ตีเมีย
เป็นไง
แขนด้วน
อ๋อ ตีกับฮาอะไรมึงอะ
ประการที่สองไม่หนีเมียไปเที่ยวนอกบ้าน
ขาด้วน
ใช่ แกรู้ได้ไงวะ
คนหน้าจอก็รู้อีบ้าเอ้ย แล้วคนเดินไม่ได้มือก็ไม่มีขาก็ไม่มีแล้วเรื่องบนเตียงมันจะแข็งได้ยังไง
แข็งไม่แข็งลองฟังเสียงเคาะประตูดูมือก็ไม่มีขาก็ไม่มีมึงว่ามันเคาะกับอะไร